เงิน เงินใครอะทำไมมาอยู่ในนี้ เงินมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เงินใครก็ไม่รู้อ่ะเอาไปคืนเถอะอาจจะเป็นของโจรก็ได้นะ
นี่อาร์มบอกมาเดือเหรอ
ทำไมอ่ะ มะเดี่ยก็เพื่อนหมวยไม่ใช่เหรอ
ฉันก็เพื่อนแกนะคบกันมาก็ตั้งหลายปีแต่แกดันเลือกไปบอกแฟนที่เพิ่งคบก่อนฉันเนี่ยนะ
เปล่า ฉันก็แค่งงๆอยู่อะไม่รู้ว่าเงินนั้นมาจากไหน
มันก็ต้องเป็นของหมวยแหละหมวยเก็บไว้เถอะ
จะให้เก็บไว้ได้ยังไงล่ะเงินไม่มีที่มาที่ไปเดี๋ยวหมวยมันก็ซวยเอาหรอก
มีเงินใช้มันจะซวยได้ไงเงินตั้งเยอะใช่ไหมหมวย
แล้วมันกี่บาทล่ะแกได้นับไหม
ฉันไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่ได้เปิดดูเลย แต่ว่ามันเยอะมาก กล่องใหญ่ประมาณเนี้ย
โหแบงค์พันหมดเลยใช่ปะ
ก็ใช่แหละ มีแต่แบงค์พัน
ถ้ามันเยอะขนาดนั้นอ่ะจิกมาสักปึกคงไม่รู้หรอกมั้ง
แกดูอยากได้เงินนี้มากเลยนะอาม
เปล่าก็แค่ตื่นเต้นอ่ะ เออฮัลโหล เอออยู่บ้านท็อปกันเหรอ เคเคเคเดี๋ยวตามไป ไปก่อนนะที่รัก
อืม
แกไม่น่าไปไว้ใจอามบอกว่าได้เงินมาเลยอะ
ก็ตอนนั้นฉันตกใจอ่ะ อามเดินมาพอดี
แกเพิ่งคบกับมันไม่กี่เดือนอย่าให้มันรู้อะไรมากเลย
ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ ตอนนี้ฉันก็เลยซ่อนเงินเอาไว้
แล้วแกคิดจะเอาไปคืนหรือเปล่า
ฉันก็สองจิตสองใจอ่ะ ถ้าเกิดว่าเอาไปให้ตำรวจแล้วมีคนมาแอบอ้าง กลัวจะไม่ถึงเจ้าของตัวจริง ไว้กับฉัน อย่างน้อยก็มั่นใจว่าฉันไม่เอาเงินไปใช้
แกก็จะรอให้เจ้าของมาตามเอากลับไปงั้นหรอ
อืม ก็รอดูว่ามีคนจะมาตามไหม
ฉันว่าคิดให้ดีๆแล้วกัน เงินก็ไม่ใช่เงินเราเก็บเอาไว้กับตัวมันจะเดือดร้อนเอานะ
เอาไว้ไหนวะ
อาม เข้าบ้านหมวยตั้งแต่ตอนไหนอะ
ก็ เมื่อกี้อ่ะ
หมวยว่า อามคืนกุญแจบ้านหมวยมาแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมยังเข้ามาได้อะ
หมวยเปิดประตูทิ้งไว้ไงอามเลยเข้ามาได้
ไม่ใช่ว่าแอบเอาไปปั๊มมาใช่ไหม
เปล่าเปล่าแล้วทำไมทำเหมือนไม่ไว้ใจอามเลยอ่ะ
เราอามไว้ใจได้ไหมล่ะ ทำไมถึงเข้าบ้านหมวยมาก่อน
มันไม่มีอะไรหมวยหมวยกำลังจะผิดอะไรอามหรือเปล่า ดูเหมือนระแวงอามยังไงไม่รู้ ไม่ไว้ใจอามเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
หมวยน้ำหมวยซ่อนเงินไว้ไหนวะ
ส่งของผิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันมาส่งผิดบ้าน
อ๋อ ก็ถึงว่าหน้าลังเขียนว่าส่งให้บ้านอื่น ก็หน้าลังระบุชื่อไว้ไม่ใช่เหรอคะว่าส่งให้ใคร
ไม่มีนะคะ ที่หน้าลังไม่ได้เขียนชื่อ
หมายถึงลังใหญ่ๆอีกใบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลังประมาณนี้สูงประมาณเนี้ย
ฉันไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่อ่ะยังไม่ได้เปิดดูเลยแต่ว่า มันเยอะมาก กล่องใหญ่ประมาณเนี้ย ได้ค่ะเดี๋ยวฉันไปเอาให้ ใช่ลังนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แน่ใจใช่ไหมคะว่าส่งผิดจริงๆ
ใช่ค่ะ ใบนี้เลยจำได้ว่าเป็นกล่องนี้
โอเคค่ะจะเช็คของข้างในก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ดูแล้ว หนักๆอยู่ของน่าจะครบ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ใช่เจ้าของตัวจริงเหรอวะ
ทำดีมาก เดี๋ยวฉันจะแบ่งเงินให้แกด้วย
ฉันตื่นเต้นมาก นางนั่นมันชอบพูดให้ฉันเขวดีนะว่าฉันฉลาดก็เลยไหวตัวทัน
หมวยอ่ะมันรอบคอบ มีไหวพริบ แต่ก็เสียรู้แกจนได้
ฉันว่าแล้วฝีมือแกนี่เองมะเดื่อ แหมถ้ามันเป็นคนดีบอกว่าจะเอาเงินไปคืนแผนแกน่ะร้ายกว่าฉันอีก
อย่ามายุ่งหน่อยเลย เนี่ยมันของฉัน
แกต้องแบ่งให้ฉันด้วยไม่งั้นฉันจะไปบอกหมวยแน่
โอ๊ย ตกลงจะยังไง นี่ต้องหารเหรอ
เออ เดี๋ยวฉันให้ปึกหนึ่ง
ไม่ได้ต้องแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้ จะมาชุบมือเปิบเหรอ แกไม่ได้ทำอะไรเลย จะมาเอาครึ่งหนึ่งได้ยังไง
แต่ฉันเป็นคนเอาข่าวมาบอกแกนะไม่งั้นพวกแกไม่รู้เรื่องนี้หรอก เอาไง หรือจะให้ฉันไปบอกหมวย เผลอๆเสียทั้งเงินและก็เสียทั้งเพื่อน
เออ เดี๋ยวลองเปิดก่อนแล้วกัน ว่าในเนี้ยมีเงินเท่าไหร่ จะได้แบ่งกันถูก เฮ้ย อะไรเนี่ย มีแต่ขยะ
นางนั่นมันรู้ทันฉันเหรอเนี่ย
โอ้ย
อุตส่าห์วางแผนไว้อย่างดี
หมวยนี่มันฉลาดว่ะ
ค่ะแม่ หนูก็ว่าจะเอาไปคืนค่ะ เดี๋ยวคิดดูอีกที
หมวย อามกับมะเดื่อมีเรื่องอยากจะคุยด้วย คือแม่อามป่วยหนักอ่ะเพิ่งโทรบอกเมื่อกี้ ต้องใช้เงินผ่าตัด
มุกคลาสสิกเวอร์ แต่เขาอะ
แล้วอามมาคุยอะไรกับหมวย อยากให้หมวยช่วยใช่ไหม
หมวย ถึงฉันจะไม่ชอบไม่อามันอะ แต่เรื่องนี้ฉันก็สงสารมันนะแม่มันทั้งคน
มาเดือ แกพูดแบบนี้ แกจะให้ฉันช่วยอามยังไง
ถ้าไม่มีเงินตอนนี้อ่ะแม่อามต้องแย่แน่เลย
ช่วยมันเถอะนะ
มันไม่ใช่เงินฉัน ฉันช่วยไม่ได้หรอกนะ อาม เดี๋ยวหมวยจะลองหาวิธีดูนะ
เฮ้ยหมวยนี่แม่อามป่วยไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอ
แม่อามเหรอ เขาเพิ่งโทรมาคุยกับหมวยเมื่อกี้ ก็คงเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่อามสินะ เขาก็บอกให้หมวยเก็บเงินไว้ นี่ไม่ได้เตรียมกันไว้ใช่ไหม แกก็ด้วยมาเดือ ไปร่วมมือกับมัน แผนส่งคนมาไม่สำเร็จสินะ นี่พวกแกเป็นอะไรกันอะถึงอยากได้เงินของคนอื่น
หมวยนั่นแหละคิดอะไรเงินก็วางตั้งหลายวันแล้วอ่ะไม่คิดจะใช้เหรอ
ก็มันไม่ใช่เงินของฉัน ฉันจะเอาไปใช้ได้ไง
แล้วมันจะไม่ใช่ของแกได้ยังไงในเมื่อมันมาวางหน้าบ้านแกอะ
ที่พวกแกวางแผนกันขนาดเนี้ย จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม ฉันไม่รอแล้ว ฉันจะเอาไปแจ้งตำรวจ
เอามันนี่
โอ๊ย ปล่อยนะ มาเดือ เฮ้ย ปล่อยนะมาเดือ
จะเอายังไงต่อดี
มัดมันไว้เราเอาเงินไปใช้กัน
มาเจออาม ไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
หุบปาก
ปล่อยนะ
หยุดนะ พวกคุณทำอะไรอ่ะนั่นมันของกลางนะ ว่าไง นี่คือเงินที่แกไปปล้นมาใช่ไหม
ครับ เงินนี่แหละที่ผมไปปล้นมา
และเนี่ย ใช่พวกแกไหม
ไม่ใช่นะคะ มันเป็นเงินของผู้หญิงคนนี้
ถ้าไม่ใช่ แล้วจะแย่งเงินกันทำไม บ้านเนี้ย บ้านใคร
ของของผู้หญิงคนนี้ครับ จับมันไปเลย
ฉันเปล่านะคะ มันไม่ใช่อ่ะ อ่านมาเด้อทำไมทำแบบนี้
ว่าไงตกลงใครเป็นพวกแกบ้าง
คนนี้ครับ
คุณตำรวจคะ จับมันไปเลยค่ะ ไปสิ เร็ว
ไม่ใช่นะ พวกแกมาช่วยฉันก่อน
หมวดออกไปก่อน
ครับ
ทำไมคุณไม่ใช้เงินล่ะครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันแน่คะคุณตำรวจ
ถ้าคุณเปิดใช้เงินสักหน่อย คุณก็น่าจะรู้นะครับ ว่าในเนี้ยไม่ได้มีแค่เงิน ลองเปิดอ่านดูสิครับ
หมวย
ลูกของคุณลุงมาหาแล้วนะครับ เขาไม่ยอมใช้เงินเลย เลยไม่ได้เห็นจดหมายที่คุณลุงฝากไว้
คุณเป็นพ่อฉันจริงๆเหรอ
ใช่ หมวยลูกพ่อ หมวย ลูกคงจำพ่อไม่ได้ พ่อพ่อทิ้งหมวยไปตั้งแต่ยังเล็ก
พี่เอก จะทิ้งพากับลูกไว้จริงๆหรอ
พี่ต้องไป ไม่งั้นพากับลูกจะลำบาก
แต่ลูกเรายังเล็กอยู่เลยนะพี่
ก็นั่นแหละ พี่ต้องไป เก็บเงินนี่ไว้นะ
พาจะรอนะ
พ่อคิดผิดที่ทิ้งลูกกับแม่ไป พอตั้งตัวได้ ก็ไม่เจอใครแล้ว
มาหาใครคะ
เออ แล้วเมียผมล่ะครับพี่
ผ้าเหรอ ฉันไล่ไปแล้ว ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้อง
สมัยนั้นการติดต่อมันลำบาก พ่อก็ตามหาแม่กับลูกตลอดเลยนะ
ลุงเอกเขามาขอความช่วยเหลือจากผมให้ตามหาคุณ แล้วก็ให้เอาเงินไปให้
ลังอะไรอ่ะ ใครเอามาไว้หน้าบ้านเนี่ย โอ๊ย เงิน เงินใครอ่ะทำไมมาอยู่ในนี้ เงินมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
จริงเหรอหมวย ไหนอังขอดูหน่อยดิ
หมวยเก็บไว้อยู่อ่ะ อามไม่ต้องดูหรอก หมวยไม่คิดจะใช้เงินนั่นอยู่แล้ว เงินใครก็ไม่รู้
อังก็แค่อยากรู้ อยู่ๆใครจะเอาเงินมาใส่ลังตั้งไว้หน้าบ้านคนอื่นกันน่ะ
หมวยก็สงสัยเหมือนกัน ว่าจะไปแจ้งความอ่ะ
เดี๋ยวสิหมวย อย่าเพิ่งแจ้งเลย เขาอาจจะเอามาให้หมวยก็ได้ ถ้าไปแจ้งความแล้วโดนแอบอ้างอ่ะทำยังไง
แต่ว่ามันไม่ใช่ของหมวยนะอาม ชื่ออะไรก็ไม่ได้เขียนด้วย
ถ้าไม่ใช่แล้วจะมาตั้งหน้าบ้านหมวยได้ยังไง เอาเป็นว่าหมวยเก็บไว้ก่อนดีกว่า
แต่มีเงินเยอะขนาดนั้นน่ะ อยู่กับตัวหมวยก็ไม่สบายใจนะ
ถ้าเขามาส่งผิดอ่ะ เดี๋ยวก็มีคนมาตามหาเองแหละ
ผมน่าจะติดชื่อคุณไว้หน้ากล่อง เพราะผมคิดว่าถ้าคุณเจอเงินคุณน่าจะหยิบไปใช้ แล้วจะเจอจดหมายที่คุณลุงฝากไว้ครับ
หมวยเห็นหมดแล้วนะ คำขอโทษของพ่อ แล้วก็ที่พ่ออยากให้หมวยมาหา
หมวยโกรธพ่อหรือเปล่า ที่พ่อทิ้งหมวยไป พ่อขอโทษนะลูก
แม่บอกหมวยมาตลอด ว่าพ่อมีเหตุผลที่ต้องไป
ตอนนั้นแม่ก็รอพ่อได้ไม่นาน แม่ก็โดนไล่ออกจากห้องเช่า
เราแม่คิดว่าพ่อยังตามหาเราอยู่ไหม
ไม่รู้สิ แต่แม่ไม่เคยโกรธพ่อเลยนะ แม่เชื่อว่าพ่อไปเพื่อเรา
พ่อเขาทำเพื่อเราจริงเหรอ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ไม่ว่ายังไงหมวยอย่าโกรธพ่อนะลูก พ่อมีเหตุผลที่ต้องไป
ค่ะแม่ หมวยเชื่อแม่นะ แล้วแม่ก็ต้องอยู่กับหมวยไปนานๆด้วย
พ่อเสียใจที่ไม่ได้เจอหน้าแม่ของลูก ตอนนี้แม่คงรอพ่ออยู่
หมวยมาเจอพ่อแล้ว ต่อไปพ่อต้องอยู่กับหมวยนะ หมวยจะดูแลพ่อเอง
พ่อคงอยู่ได้อีกไม่นานหรอก ตอนนี้พ่อเจอได้หมวยแล้ว พ่อก็หมดห่วง
พ่ออย่าพูดแบบนี้สิ
สมบัติของพ่อ หมวยเอาไปใช้นะลูก จะได้ไม่ลำบาก
ขอบคุณนะคะพ่อ
พ่อดีใจที่ได้เจอลูก พ่อรักหมวยนะ
เรื่องหมวยเป็นยังไงบ้างวะ แกรู้บ้างปะ
ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน สงสัยโดนจับไปแล้วมั้ง
หมวยยังไม่ถูกจับอีกเหรอวะ
ถูกจับข้อหาอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ก็โจรนั่นมันบอกว่าแกเป็นพวกมัน
ฉันเปล่าซะหน่อย มันก็พูดไปเรื่อยอะตำรวจปล่อยตัวฉันแล้ว
แล้วเงินน่ะ ของใคร
มันก็ปล้นมานั่นแหละ ตำรวจเอาไปคืนเจ้าของแล้ว
เดี๋ยวหมวย นั่นรถใครอ่ะ
รถฉันเองอะทำไมเหรอ
แล้วแกเอาเงินจากที่ไหนไปซื้อรถ
เงินฉันเองอะพ่อให้มา
เดี๋ยวหมวย วันนี้เราไปกินข้าวกันนะ
เออใช่ใช่ส้มตำร้านพระพาอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองก็ได้
พวกแกทำกับฉันขนาดเนี้ยยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ เงินมันเป็นของใครอะพวกแกไม่มีทางรู้หรอก แต่ว่าเงินมันพิสูจน์สันดานคนได้ ฉันได้รู้แล้วแหละว่าไม่ควรมีเพื่อนแบบแก แล้วก็ผู้ชายแบบแกด้วย
เออทำเป็นพูดดีไปเถอะ เหมือนมีเงินเป็นล้าน แกก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับฉันหรอก และฉันก็ไม่อยากคบแกตั้งแต่แรกด้วย
นี่พ่อให้สมบัติมาเยอะเลยเหรอ ถึงซื้อรถได้เลยอ่ะ
ยุ่งอะไรด้วย
เดี๋ยวหมวยอย่าเพิ่งไป ดีกันนะ นะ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 
ไม่ต้องตามมานะ
เดี๋ยวหมวย โอ๊ย เสียดายว่ะ